สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลการดูแลสุขภาพผู้สูงวัยอายุ 65 ปีขึ้นไปทำยังไงให้ท่านใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ พึ่งพาตัวเองได้นานๆ ข้อมูลเราก็มาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งงานวิจัยแนวทางปฏิบัติสากลแล้วก็มีจาก WHO ด้วย
ครับ เป้าหมายเราวันนี้คือจะสกัดเอาเฉพาะแก่นสำคัญสำคัญเลยนะครับ ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่า healthy aging หรือการสูงวัยอย่างมีสุขภาพที่ดีนะครับ
ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องพื้นฐานสุดๆ เลย สุขภาพกาย แหล่งข้อมูลนี่เน้นมากเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย
ใช่ครับ เขาแนะนำให้ตั้งเป้าเลยว่าต้องเคลื่อนไหวทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอคะ
ครับ แม้จะเป็นกิจกรรมเบาๆ ก็ยังดี แล้วก็ควรจะมีกิจกรรมเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ความสมดุล ความยืดหยุ่น พวกนี้ด้วย อย่างน้อยๆสัปดาห์ละ 2 วัน
อ๋อค่ะ ควบคู่กับแอโรบิกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ตามคำแนะนำก็คือระดับปานกลางขึ้นไป แต่ที่น่าสนใจนะครับคือนอกจากประโยชน์ตรงๆ เรื่องลดเสี่ยงโรคหัวใจอะไรพวกนั้นแล้วเนี่ย การออกกำลังกายมันยังเชื่อมโยงกับการพัฒนาความจำด้วย
จริงเหรอคะ อันนี้น่าสนใจ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆ อีกอย่างคือช่วยลดความกลัวที่จะหกล้ม ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาใหญ่จริง ๆ ในผู้สูงวัย
เข้าใจเลยค่ะ แต่แน่นอนก่อนจะเริ่มออกกำลังกายแบบใหม่
ใช่ครับ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ โดยเฉพาะถ้ามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ๆ ชัดเจนค่ะ เรื่องออกกำลังกาย แล้วถ้าเป็นเรื่องโภชนาการล่ะคะ เห็นว่าพออายุมากขึ้น ความต้องการแคลอรี่ลดลง แต่สารอาหารนี่ยังต้องการเยอะอยู่
ถูกต้องครับ คือความต้องการพลังงานอาจจะลด แต่สารอาหารสำคัญสำคัญเนี่ยยังจำเป็นเท่าเดิม หรือบางที่มากกว่าเดิมด้วยซ้ำเขาเลยเน้นอาหารที่แบบว่าสารอาหารสูง แต่แคลอรี่ไม่เยอะเกินไป
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็พวกผักผลไม้หลากสี ธัญพืชเต็มเมล็ด หรือที่ไม่ขัดสีนะครับ โปรตีนดีๆ ที่ไม่ติดมัน อย่างเนื้อปลา เนื้อไก่ไม่ติดหนัง เต้าหู้ ถั่วต่างๆ แล้วก็นมไขมันต่ำ หรืออาจจะเป็นนมจากพืชก็ได้ ที่เขาเสริมแคลเซียมกับวิตามินดีเข้าไป
โปรตีนนี่ดูจะสำคัญเป็นพิเศษนะคะ
สำคัญมากครับ เพราะช่วยรักษามูลกล้ามเนื้อที่มักจะลดลงไปตามวัย แล้วก็ใยอาหารก็สำคัญกับระบบขับถ่าย การดื่มน้ำให้พอดีพอดีนี้ก็ห้ามลืมเด็ดขาด
แล้วมีสารอาหารตัวไหนที่ข้อมูลชี้ว่าผู้สูงวัยมักจะต้องการเป็นพิเศษ หรืออาจจะขาดได้ง่ายไหมคะ
มีครับ หลักๆก็จะเป็นวิตามินดีกับแคลเซียม 2 ตัวนี้คู่กันเลยสำคัญกับกระดูกมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มีวิตามิน B12 ด้วยครับ เพราะผู้สูงวัยบางทีการดูดซึมมันลดลง
แล้วเรื่องการกินอาหารเสริมพวกนี้ล่ะคะ กินเองได้เลยไหม
อันนี้ต้องย้ำเลยว่าควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ ไม่ควรไปซื้อทานเอง เพราะอาจจะได้รับมากเกินไป หรือบางทีมันไปมีผลกับยาประจำตัวที่ทานอยู่ก็ได้ครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ นอกจากเรื่องกินออกกำลังกายแล้ว อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันคือการจัดการสุขภาพเชิงรุก การตรวจสุขภาพประจำปีนี่เหมือนเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
แน่นอนครับสำคัญมาก ๆ ช่วยให้เราเจออะไรแต่เนิ่น ๆ ก่อนที่มันจะลุกลามไปไกล อย่างน้อยๆก็วัดความดัน คอเลสเตอรอล น้ำตาลในเลือด ตรวจสายตาการได้ยิน พวกนี้พื้นฐานเลย
แล้วมีการตรวจคัดกรองอะไรที่เจาะจงสำหรับวัยนี้เป็นพิเศษอีกไหมคะ
มีครับ อย่างความหนาแน่นของกระดูก โดยเฉพาะในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วนะครับ หรือการคัดกรองมะเร็งบางชนิด เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ เต้านม ต่อมลูกหมาก อันนี้ก็แล้วแต่คำแนะนำของแพทย์สำหรับแต่ละคนไป ที่น่าสนใจคือมีการพูดถึงการคัดกรองภาวะซึมเศร้าด้วยนะครับ อย่างทาง USPSTF ของอเมริกาเนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องนี้มากในผู้สูงวัย
การฉีดวัคซีนก็เป็นอีกอย่างที่ช่วยป้องกันได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นเครื่องมือป้องกันโรคที่สำคัญมาก วัคซีนที่แนะนำหลักๆ ก็จะมีไข้หวัดใหญ่ อันนี้ต้องฉีดทุกปีเลย
ทุกปีนะคะ
ครับ แล้วก็มีงูสวัดบาดทะยักคอตีบไอกรน นิวโมคอคคัสที่ป้องกันปอดอักเสบ แล้วก็โควิด -19 ตามคำแนะนำล่าสุดณเวลานั้นๆ ซึ่งแนวทางพวกนี้จริง ๆ มันก็สอดคล้องกับแนวทาง ICOPE ของ WHO นะครับ
ไอโคบคืออะไรนะคะ
ย่อมาจาก Integrated Care for Older People ครับ คือการดูแลผู้สูงอายุแบบบูรณาการ เน้นการรักษาความสามารถในการทำงานของร่างกาย เช่น การได้ยิน การมองเห็น การเคลื่อนไหว แล้วก็ป้องกันการหกล้ม ซึ่งก็ตรงกับเรื่องที่เราคุยกันมานี่แหละครับ
ค่ะ เราคุยเรื่องสุขภาพกายกันไปพอสมควรแล้ว ขยับมาดูเรื่องสุขภาพใจกับสังคมบ้างดีกว่า เรื่องความเครียดนี่ดูจะส่งผลกับผู้สูงวัยไม่น้อยเลยนะคะ
มีผลมากครับ แล้วการจัดการความเครียดก็เลยสำคัญไปด้วย วิธีก็หลากหลายครับ หากิจกรรมผ่อนคลายที่ชอบ พักผ่อนให้พอ ออกกำลังกายก็ช่วยได้เยอะ หรือแม้แต่การพูดคุยระบายกับคนที่ไว้ใจ
อีกเรื่องที่ดูจะพบบ่อยเหมือนกันคือภาวะซึมเศร้า
ใช่ครับ อันนี้ไม่ควรมองข้ามเลย เพราะบางทีมันถูกมองเป็นเรื่องปกติของคนแก่ หรือสับสนกับอาการหลงลืม ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่ แล้วมีงานวิจัยบางชิ้นที่ชี้ว่า ภาวะซึมเศร้าที่ไม่ได้รับการดูแล อาจจะเชื่อมโยงกับความเสี่ยงภาวะสมองเสื่อมที่เพิ่มขึ้นได้ด้วย สัญญาณในผู้สูงวัยอาจจะต่างกับวัยอื่นหน่อยนะครับ การสังเกตจากคนรอบข้าง การพูดคุย และถ้าไม่แน่ใจก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดีที่สุดครับ
อืม จริงด้วยค่ะ แล้วเรื่องความเหงา ความโดดเดี่ยวล่ะคะ เหมือนจะเป็นประเด็นใหญ่มากในสังคมปัจจุบัน
ใหญ่มากครับ ถึงขนาดที่ US Surgeon General หรือนายแพทย์ใหญ่ของสหรัฐ เคยประกาศว่าเป็นวิกฤตระดับชาติ National Epidemic เลยทีเดียว
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ เพราะงั้นการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การได้เจอคนได้พูดคุย มันสำคัญมากจริง ๆ ช่วยลดความรู้สึกเหงา โดดเดี่ยวได้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน ชมรมผู้สูงอายุ ติดต่อเพื่อนฝูง ครอบครัว หรือแม้แต่ใช้เทคโนโลยีอย่างวิดีโอคอลคุยกับลูกหลานก็ช่วยได้หมดครับ
ค่ะ
และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากงานวิจัยหลายชิ้นนะครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกายดีอย่างเดียว แต่สิ่งที่เรียกว่าการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในชีวิต หรือ being actively engaged in life เนี่ย คือการยังรู้สึกว่าตัวเองมีเป้าหมาย มีคุณค่า ได้ทำกิจกรรมที่มีความหมาย ยังรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างไว้ได้ สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญจริง ๆ ของการสูงวัยอย่างมีความสุข มีคุณภาพ
ฟังดูแล้วสรุปได้เลยนะคะว่า การดูแลสุขภาพผู้สูงวัยให้ดีจริง ๆ เนี่ย ต้องมองแบบองค์รวมเลย ทั้งกาย ใจ สังคม เชื่อมโยงกันหมด การป้องกันโรค การจัดการสุขภาพเชิงรุก แล้วก็การมีส่วนร่วมในชีวิตประจำวัน เหล่านี้คือหัวใจสำคัญเลย
ใช่เลยครับ แนวคิด healthy aging ที่เราพูดถึงตอนต้น หรือทศวรรษแห่งการสูงวัยอย่างมีสุขภาวะ Decade of Healthy Aging 2021 to 2030 ของ WHO เนี่ยเขาก็ตอกย้ำประเด็นนี้แหละครับ คือทำยังไงให้ผู้สูงอายุยังคงมีความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ คือจะเป็นยังไงถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองว่า การสูงวัยเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความเสื่อมถอยที่เราต้องคอยรับมืออย่างเดียว แต่ให้มองว่ามันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ที่เราทำต่อเนื่องมาตลอดชีวิต
เป็นมุมมองที่น่าคิดนะครับ
ใช่ไหมคะ การมองแบบนี้อาจจะเปลี่ยนวิธีที่ตัวเราเอง หรือแม้แต่สังคมโดยรวมเตรียมตัวและสนับสนุนช่วงชีวิตในวัยสูงอายุก็เป็นได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้สูงวัยทุกท่าน จงมีพลังกายและพลังใจในการดูแลสุขภาพตนเองได้อย่างมีคุณภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ